ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต จตุปัจจยานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชิยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ปัจจัยสี่ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ปัจจัยสี่ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย รับแล้วเพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุเอาไปตีข้องนะครับ ย่างไปเลยลูก อ่าเตรียมน้ำรับพร อ่าลุกได้แล้ว นี่เด้อ
เตรียมน้ำรับพร ยะถาวะลิวะหาปุราปะริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามะนิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัช
สันตุสัพพะโลโก วินาศ
สตุมาเต
ภวัตวันตรายโย สุขีติ ขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏจันติอายุวันโนสุขัง ภารังกาเลทธาติสปัญญาวัฏานโยวิตมาสลากาเลนะเทนังอริเยสุ สุภูเตสุตาติสุเวปัสสนมนาตาสวิปุลาโหติตาขินาเยตาตาอนุโมทันติวยาวัจังกโรติวานาเตนะทะขินาโอนาเตปิปุญญาสภาคิโนตัสสมาตเตอปฏิวานกิโตยาทเทนะ
มหาพลังกุญ
ญาติปะละโลกัสสมิงปฏิตาโหติปานินันติยัสมิงปเทเสกาเปติวาสัมปันทิตชาติโยศีลวันเตทะโพเชตวาสัญญเตพระมจาริโนยาตัสสะอาสุงตาสังฆาคินามาติเสตาภูชิตาปูชยันตินางตโตนางอนุกัมปันติมาตาปุตตังวะโอระสังเทวตานุกัมปิโตโปโสสัทธาปัฏฐรานิปัสสติติภวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตา
สัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คลังรักขันตุสัพ
พเทวตาสัมมานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพ
พเทวตาสัพ
พสังฆานุภาเวนัสตาโสทิภ วันตุเตปุริมันจติสังราชาธาทลัตโต ปัสสะสติคันธาภานังอาธิปติมหาราชายาสัตสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตยาสัตสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสวิติงวนังทักขินันตติสังราชาวิลุลละโหตปสาสติกุมพันธานัง
อาธิปติม
หาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสวิติงวนังปัจฉิมันตติสังราชาวิรูปโคปัสสะสตินาคานังอาธิปติมหา
ราชาย
สัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสวิติงวนังอุตรันตติสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชา
ยสัสสิโส
ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงคูนังสวิติงวนางอิมินาปุญญกรรมเมนะอุมินาอุทิเสนาจากเขปะหัง
สุลเพเจว
ตนุปาทานาเชตานังเยสันตเนหินาธรรมายวะนิพพานโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวะยัตถะสะโตภะเวภะเวอุชุจิตัง
สติปัญญาสันเลโค
วิริยัมอินามาตาลาปันตุโนกัสสังกาตุนจะวิริเยสุเมพุทธทิปวโรนะทุตตโมนะทุวรุตตโม
นะโทปัจ
เจกะพุทโธทัสสังโฆนะสุตตโลมะมังเตสุตตมานุภาเวนะมาโลกาสังละบันตุมา ไป
ตีกลองเนี่ย
เอา
ครับกราบพระพร้อมกันครับ
โอ้ยนั่งหลับเหรอวะ
น้ำ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
เอาเอาไป
สังฆังนามามิ
ใส่ซอง ใส่ซองครบบ้านในพุทธบาทตบาทตางใต้หูใต้
ลืมข้าว
ใต้หูเพิ่นน่ะ
โอ้ยวันนี้แล้วพอแล้ว
ว่าว่าเอาแจกไปเลย
บ่ไปไปไป
ว่า
บ่จะสู้
แจกแจก
บ่ต้องมันมันยาก
บ่ได้หรอกแจกไปเลย
บ่ไปไป
ครบพระ
เออบ่ยากหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ยากหรอกคนวัดมันจังหาคนก็ได้คนสิว่าท่านกลับแล้วมั้ง อยู่หมดอยู่แม่นบ่ปู
อยู่หมดอยู่หมด
อยู่หมดต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวดน้ำกัน แจกไปเลย
คนมันจังจังถวายก็ได้เอาตั้งหากก็ได้ปู จัดซ่องจัดซ่องก็ได้ เออ ทางวัดเลยเนาะ
เออ สวดด้วยกันตัว สวดด้วยกันเอาน้ำกันเลยเนาะ โยมที่มาว่างั้นโยมตะโกมาเลย ไอ้ท่านนั่นแม่ ตะโกนึกกันไหนน่ะ ตะโกเดี๋ยวกินข้าวกันตะโก เบิดละ เอาไปไว้ก่อนกลับมา
ลงลงลง